โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ หลังจากที่ได้ นั่งกดจำลองลีกไปเรื่อยๆนะครับ หาตังค์นะ เราก็เอา การ์ดที่ได้นะครับ จากการอัพเลเวล มาเปิด หน้าหงายเลยครับผม World Best ตัวที่ 2 ของผมนะครับ Tony Kroos ครับ ไม่ใช่ลิเบอรี่แล้วเป็น Tony Kroos โอ้โหแบบ พอมันเด้งมานี่ผมหน้าหงายเลยนะ แบบ <laughs> เฮ้ยนักเตะ 07 แพงสุดมันก็เป็นโรนัลโดป่ะ ซึ่งแบบ M2M เองอะโอ้โห แสงสีม่วงมานี่หน้าหงายเลยนะครับ โอ้โห มาจากการ์ด Best 30 นะ ปี 07 นะครับ ไม่รู้ว่า มันได้มาจากเลเวลประมาณ 57 58 เนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอ้โห ต้อนรับเช้าวันใหม่นะครับ ตกใจหน้าหงายเลยจริงๆ โอ้โห สำหรับใครที่ ชอบจำลองลีกนะ พวกการ์ดพวกนี้มัน โอ้โห รู้สึกได้เลยว่า ลุ้น World Best ได้ดีนะ คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าผมโชคดีนะ แต่มันเป็น ID สำรองนะครับ ซึ่งอยู่ใน ID หลัก โอ้โห ก็คงต้องขายไปนะครับสำหรับ คือไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะเลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ เปิดมาได้นะครับ ตกใจมาก หวังว่าใน Engine นี้นะครับ ต่อไปเนี่ย มันน่าจะได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมเป็นคนที่เคยคิดว่า World Best เนี่ยได้กันคนละตัว 2 ตัวเนี่ยน่าจะ ได้กันยากแล้วนะครับ คนหนึ่งมันไม่ควรเปิดได้เยอะใช่ปะผมนี่ตำนานตัวหนึ่ง World Best 2 ตัวละ นะครับ ไม่เคยคิดว่าจะได้แล้ว ID ที่ได้ก็ได้อยู่ ID เดียวนะ ก็คือ ID หลักของผมนะครับ แม้ว่าจะเป็นผู้จัดการที่ 2 ก็ตามนะ มาดู Tony Kroos นะครับ ควบคุมบอล 90 ส่งสั้น 91 คือใน Engine นี้มันดีมากนะ เพราะมันเป็นตัวที่ยิงไกลดีอยู่แล้วด้วยนะครับ อึดอาจจะน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับ เจอราร์ดนะ คือยังไงตำแหน่ง CM เนี่ย เจอราร์ดก็ยัง เจ๋งที่สุดใน World Best ตอนนี้อยู่นะครับ นี่พลังการยิง 87 นะครับ ยิงไกล 88 จริงก็อยากเอามาลองใช้นะ แต่ผม ไม่คิดจะทำทีม World Best แล้วนะครับ ก็ คงต้องขายนะ แต่ทำไมราคามันถูกจังไม่รู้นะครับ ก็ เอามาให้ดูกันนะครับ แม้ว่าจะไม่เห็นตอนมันออกมาก็ตามนะ โอ้ยตกใจนะ โอเค นี่ก็ เอามาให้ดูว่าง่ายๆครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นไรก็กดติดตามกด Subscribe กันไว้นะครับ จะมีอะไรมาให้เพื่อนๆอิจฉากันอย่างนี้ ต่อไปนะ ถ้ามัน มีอีกนะ โอเคสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ